ใครที่กำลังมองหาร้านเติมโรบัคระบบ วี ไอ พี Server และ ไอ ดี Pass รับฟาร์มแบบต่างๆ บริการดีบริการทันใจต้องร้านมารุช็อปเท่านั้น แถมยังรับกดผล game pass รวมถึงไอเทมต่างๆ สุดท้ายดี ทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันพร้อมหมัดและดาบราคาถูก ถ้าใครสนใจ สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ลิ้งเพจด้านล่างหรือเว็บไซต์ได้เลยนะครับ
เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักนะครับผมนะฮะสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะฮะโอ้โหทุกวันนี้คือแบบโอ้โหอุณหภูมิจะแตะสี่สิบจะห้าสิบอยู่แล้วนะครับผมนะฮะได้ข่าวว่าทอดไข่ในกระทะตากแดดด้วยนะฮะโอ้โหบอกเลยนะผมนะฮะอีกหน่อยเนี่ยคงจะหนึ่งร้อยองศาแน่นอนนะครับผมนะฮะคือทุกวันนี้ไม่รู้เป็นไรนะครับผมนะฮะร้อนทั้งกายทั้งใจนะครับผมนะฮะแถมร้อนเงินในกระเป๋าด้วยครับน้องๆมีสัก สองพัน ไปต่อแล้วก็ในคลิปวิดีโอของเราเนี่ยผมเราจะพาคุณผู้ชมนั้นมาทดลองโง่ๆกันนะครับผมนะฮะระหว่างผลแม็กมาที่ว่ามี damage เนี่ยรุนแรงที่สุดแล้วนะครับผมนะฮะกับทางด้านของเผ่าเงือกนะครับผมนะฮะที่ว่าเป็นเผ่าที่มีความแข็งแกร่งที่สุดแล้วนะครับผมนะฮะมีความทนทานต่อ damage เนี่ยสูงกว่าเผ่าอื่นๆนั่นเองนะครับผมนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าเผ่าเงือก วี สี่ กับผลแม็กมานะครับผมนะฮะที่ตื่นแล้วเนี่ยอันไหนมันจะเก่งกว่ากันนะครับผมนะฮะถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมนะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับโอเคฮะเรามาเริ่มกันที่ skill หนึ่งกันก่อนเลยนะผมนะฮะในฉบับที่ burn ได้นั่นเองนะครับผมนะฮะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ โอ้ ผลแม็กมาไม่สามารถทำอะไรฉันได้เลยนะครับน้องๆนี่เฮ้ยอุ้ยเข้าเนื้ออยู่เหมือนกันนะครับผมนะฮะเฮ้ยเป็นไปได้ยังไงครับผมนะฮะนี่คือ skill หนึ่งนะครับผมนะฮะโอ้โหทนทาน damage จริงเกินนะครับน้องๆมาต่อกันที่ skill สองกันบ้างนะครับผมนะฮะเดี๋ยวมาดูซิว่าจะเป็นเช่นไรนะครับผมนะฮะจะระคายเคืองผิวบ้างหรือเปล่าถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับนี่เป็นไงอุ้ย damage สูนะครับน้องๆอุ้ยไม่เห็นเป็นไรเลยอะครับโอ้ยบอกเลยว่าเผ่าเงือกนี่คือที่สุดของที่สุดในเรื่องของการป้องกันเรานะครับผมนะน้องๆมาต่อกันที่ skill สามกันบ้างนะครับผมนะฮะรู้สึกว่า skill นี้จะมีการติด burn เผาไหม้กันด้วยนะครับผมนะฮะพร้อมไปครับ เอ๊นะครับผมนะฮะอุ้ย damage ศูนย์ด้วยครับน้องๆรู้สึกว่าไม่ระคายเคืองผิวยังไงก็ไม่รู้นะครับผมนะฮะโอ้โหโคตรฟินเลยครับน้องๆมาต่อกันที่ skill F กันบ้างนะครับผมนะฮะหรือว่า skill ในการเคลื่อนที่นะครับผมนะฮะพร้อมไปครับนี่ปุ้มมี damage ด้วยนะครับผมนะฮะเอา damage ศูนย์นี่หว่าเอ้ยเอาเป็นไปได้ยังไงอะครับน้องๆดูสิผลแมกมาที่ว่าแรงแล้วนะครับผมนะฮะยังทำอะไรผิวหนังของพี่ไม่ได้เลยนะครับผมนะฮะโอ้โหโคตร god โคตรตึงเผ่า วี สี่ กูเนี่ยหลายคนอาจจะสงสัยว่าเผ่า วี สี่ ของพี่ tier อะไรนะครับผมนะฮะ tier สิบแบบฉบับตื่นเต็ม สี่ วี สี่ เลยนะครับผมนะฮะโอ้โหฉบับแบบดุดันไม่เกรงใจใครนะครับผมนะฮะฟอร์เรเจอร์แรปเตอร์เออและ skill สุดท้ายของเรานะผมนะฮะนั่นก็คือ ulti ของผลแม็กมาที่ว่าแรงที่สุดนะครับผมนะเดี๋ยวมาดูซิว่าจะเป็นเช่นไรถ้าพร้อมแล้วจัดมาเต็มๆเลยครับมานี่เป็นไง โอ้ยดูสิครับนั่นโอ้โหไม่สามารถทำไปได้ทำไปได้นิดนึงนะครับผมนะฮะก็ถือว่าระคายเคืองผิวนิดนึงละกันนะครับผมนะฮะโอ้ก็ไม่เห็นจะเท่าไหร่เลยอะครับน้องๆคราวนี้ผมนะฮะเราจะมาทำ challenge กันนะครับผมนะฮะนั่นก็คือใช้ skill หนึ่งและก็ skill สามนั่นเองนะผมนะเดี๋ยวมาดูซิว่าสอง skill นั้นจะทำอะไรฉันได้หรือเปล่านะครับผมนะฮะถ้าพร้อมแล้วมาครับ เอ๊ะอันนี้คือ skill หนึ่งก่อนเลยนะครับผมนะแล้วก็ skill สามแบบนี้ครับนี่โอ้ โดน damage อยู่เหมือนกันนะครับผมนะฮะแต่ก็ได้แค่นี้นะครับผมนะฮะก็เลือดหายไปประมาณโอ้สามสี่หมื่นเลยนะครับโอ้ไม่ใช่สามสี่พันนะครับผมนะฮะก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับผมนะฮะระคายเคืองผิวอยู่นิดหน่อยนะครับน้องๆเอางี้ดีกว่านะผมนะฮะเดี๋ยวลองเปลี่ยนใหม่นะครับผมนะฮะเป็น skill หนึ่งแล้วก็ skill ulti นะครับผมนะฮะจะเป็นเช่นไรนั้นไปรับชมรับฟังกันเลยนะครับผมนะพร้อมไปกันเลยครับเอ๊ะอันนี้คือ skill หนึ่งก่อนเลยแล้วก็ skill ulti มาฮะโอ้ นี่โอ้ลดหวบเลยนะครับผมนะฮะโอ้โห เฮ้ยทำ damage ได้โคตรแรงเลยอะครับน้องๆโอ้โห เลือดหายไปประมาณ สาม สี่ ห้าพันเลยนะครับผมนะฮะโอ้โหค่อนข้างที่จะตึงจัดเลยนะครับน้องๆอีกรอบหนึ่งนะครับผมนะฮะเราจะเอาเป็นสาม skill เลยนะครับผมนะฮะ skill หนึ่ง skill สามแล้วก็ skill สี่นะครับผมนะฮะพร้อมไปครับ นี่อันนี้ skill หนึ่งก่อนนะครับผมนะฮะต่อมาด้วยที่ skill สามนะครับผมนะแล้วก็ต่อด้วยที่ skill ulti เลยนะครับผมนะยัดเข้ามา โอ้ เลือดหายเป็นน้ำเลยคุณผู้ชมฮะแต่ว่าก็ยังทนไหวอยู่นะครับผมนะฮะโอ้โหเผ่าเงือกมึงนี่ถึกจริงๆเลยนะครับผมนะฮะโอเคฮะเดี๋ยวเรามาลองในฉบับที่แบบเต็มรูปแบบกันบ้างนะครับผมนะฮะโดนแบบในทุก skill skill เลยนะครับผมนะดูซิว่ามันจะยืนอยู่ไหวไหมนะครับผมนะฮะมันจะตายหรือเปล่านะครับผมนะฮะถ้าพร้อมแล้วเออเอาเลือดยังไม่ได้รีเดี๋ยวขอรีเลือดก่อนแล้วกันและก็มาถึงรอบสุดท้ายกันแล้วนะผมนะฮะกับการที่เราจะผลแบ็กมานะครับผมนะฮะทุก skill ยัดเข้าตูดพีนั่นเองนะครับผมนะฮะไม่ใช่นะครับผมนะฮะเออนะครับผมนะพูดเป็นเกย์ไปได้นะครับผมนะเดี๋ยวมาดูกันว่านะครับผมนะทางด้านของผลแบ็กมาที่มี damage เนี่ยแรงที่สุดนะครับผมนะฮะกับเผ่าที่มีความถึกทนนะครับผมนะมากที่สุดเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันว่าสองอย่างนี้ผมนะฮะอันไหนจะเป็นฝ่ายชนะนั่นเองนะผมนะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับมาฮะนี่ skill หนึ่งนะครับผมนะฮะแล้วก็ต่อด้วยที่ skill สามนะครับผมนะฮะตามด้วยที่ skill F นะครับผมนะฮะแล้วก็สุดท้ายสุดก็คือ skill สี่นะครับผมนะฮะยังไม่หมดเหลือ skill สองอยู่นะครับผมนะพร้อมไปครับโอ้ย กูตายสรุปก็คือที่ผมนะฮะทางด้านของเผ่าซีวีตื่นหรือว่าเผ่าเงือกของเราเนี่ยนะผมนะฮะไม่สามารถทนทานต่อ damage ทางด้านของผลแม็กมานได้เลยนะครับผมนะฮะโอ้โหผลเหี้ยอะไรไม่รู้โคตรโกงเลยคุณผู้ชมฮะแต่ก็นั่นแหละนะผมนะฮะเผ่าที่มีความถึกทนมากๆเนี่ยนะผมนะฮะก็ยังสู้ไม่ไหวเลยนะครับผมนะฮะโอเคในคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ผมนะฮะกับการทดลองโง่ๆของเรานะครับผมนะฮะในคลิปวิดีโอหน้าอยากจะเห็นผลอะไรนั้น สามารถที่จะคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผมนะฮะและคุณผู้ชมคนไหนนะผมนะฮะที่ปิ๊งไอเดียเด็ดๆนะครับผมนะฮะสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับผมนะฮะเดี๋ยวพี่ทำการทดลองให้นะครับผมนะฮะโอเคในวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะผมนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับโอ้โหเผ่าเงือกกูแม่งเอ้ย
So you're still thinking.